สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ สู่โรงเรียนนครระยองวิทยาคมวัดโขดใต้นะครับ สังกัดกองการศึกษาเทศบาลนครระยองนะครับกระผมนะครับนายวันเฉลิมโฮนอกนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับจะมาแนะนำเกี่ยวกับโรงเรียนนครระยองวิทยาคมวัดโขดใต้นะครับ ให้ทุกท่านได้รู้จักนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือการรับสมัครนักเรียนนะครับ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะครับ และในลำดับต่อไปนะครับ ก็จะให้คุณครูวัชรพลทองนพคุณนะครับ หรือคุณครูแบงค์นะครับ มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการรับสมัครนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
สวัสดีครับ วัชรพลทองนพคุณ ครูโรงเรียนนครระยองวิทยาคมวัดโขดใต้ มาศึกษาต่อในโรงเรียนนครระยองวิทยาคมวัดโขดใต้ จะเรียนแผนอะไรดี เราไปชมกันเลยครับ โรงเรียนนครระยองวิทยาคมวัดโขดใต้นะครับ เปิดทำการเรียนการสอนนะครับ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย แผนการเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ประกอบไปด้วย สาม แผนการเรียนนะครับ แผนการเรียนที่หนึ่ง ศิลปภาษา รับจำนวน สามสิบห้า คน แผนการเรียนที่สอง วิทย์คณิต รับจำนวน เจ็ดสิบ คน และแผนการเรียนทั่วไป รับจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ คน ซึ่งในระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่หนึ่งนะครับ จะรับจำนวน เจ็ด ห้องเรียนครับ ในแต่ละห้องเรียนนะครับ จะเน้นในเรื่องอะไรบ้าง ห้องเรียนที่หนึ่งครับ ศิลปภาษา เราจะเน้นในเรื่องเกี่ยวกับภาษานะครับ โดยจะเป็นภาษาที่สาม อย่างเช่น ภาษาอังกฤษ ภาษาจีนครับ ส่วนห้องวิทย์คณิตนะครับ เราจะเรียนนะครับ โดยอิงนะครับ หลักสูตรนะครับ จากสสวทนะครับ และมีการประเมินนะครับ จากอาจารย์จากมหาวิทยาลัยนะครับ ภายนอกด้วย และแผนการเรียนทั่วไปครับ ก็จะเป็นแผนการเรียนที่เรียนเหมือนปกติเลยนะครับ แต่เราก็จะมีการเสริมวิชาชีพขึ้นไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับในเรื่องของการตัดผมนะครับ การทำอาหารคหกรรม ศิลปะดนตรีกีฬานาฏศิลป์ทุกอย่างเลยนะครับ ซึ่งนะครับจะตรงกับสโลแกนของโรงเรียนเรานะครับ ก็คือเรียนเท่ากับเล่น เน้นทักษะวิชาชีพด้วยเหมือนกันครับ วิธีการสมัครนะครับ เราเนี่ยนะครับจะมีการสมัครนะครับด้วยกันทั้งหมด สอง รอบด้วยกันนะครับ รอบแรกครับจะเป็นรอบโควต้า ซึ่งรอบโควต้านะครับจะรับสมัครในวันที่ สิบห้า และถึงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ เกรดเฉลี่ยนะครับ สองจุดห้าศูนย์ นักเรียนสมัครได้ทุกคนนะครับ โดยติดต่อนะครับคุณครูประจำชั้น หรือคุณครูป หก หรือคุณครูแนะแนวนะครับ โดยในวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสอง นี้นะครับ ถ้านักเรียนคนใดนะครับยังสมัครไม่ทันนะครับ ก็สามารถนะครับที่จะสมัครเพิ่มเติมได้นะครับ โดยไปติดต่อกับคุณครูป หก หรือคุณครูแนะแนว หรือคุณครูที่รับผิดชอบได้เลยนะครับ โดยในรอบโควต้านี้นะครับจะมีการสอบนะครับในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีการสอบวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะครับ สอบเพื่ออะไรครับ โควต้าสอบไปทำไมนะครับ โควต้านะครับสอบเพื่อยืนยันสิทธิ์นะครับ ยืนยันสิทธิ์ว่านักเรียนจะมาเรียนที่นี่จริงๆนะครับ และรอบทั่วไปครับเราจะเปิดรับกันนะครับในวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมนะครับ ตามเกณฑ์ประกาศรับสมัครนะครับ โดยกรอกข้อมูลด้วยตนเองนะครับ ผ่านลิงก์การสมัคร ลิงก์การสมัครเนี่ยนะครับจะอยู่ใน เว็บไซต์โรงเรียน เพจโรงเรียน หรือช่องทางอื่นๆนะครับที่สามารถติดต่อได้นะครับ การมอบตัวนะครับในวันที่ของรอบทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นในวันที่สองนะครับ โดยรอบทั่วไปกับรอบโควต้าจะสอบพร้อมกันเลยนะครับ ก็คือในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะครับสำหรับนักเรียนนะครับที่มีความประสงค์นะครับที่ยื่นนะครับในรอบความสามารถพิเศษนะครับ ในช่วงเช้านักเรียนก็สอบวิชาพื้นฐานปกตินะครับ และในช่วงบ่ายนะครับ นักเรียนจะต้องอยู่ก่อนนะครับ เพื่อเป็นการสอบสัมภาษณ์ครับ วิธีการมอบตัวนะครับ โดยนะครับนำเอกสารมายื่นที่โรงเรียนนะครับ ในรอบโควต้าจะมีการมอบตัวนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ รอบโควต้านะครับ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ หลักฐานการมอบตัวนะครับ กรณีผ่านการคัดเลือกเป็นนักเรียนของโรงเรียนนครระยองวิทยาคมวัดโขดใต้นะครับ ก็จะมีสำเนาปพหนึ่งนะครับ สำเนาสูจิบัตร สำเนาทะเบียนบ้านและสำเนาบัตรประชาชนของนักเรียน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชนของบิดา สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชนของมารดา ปพหกนะครับกรณีนะครับก็เข้าระหว่างเรียนนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นเอกสารนะครับ เพื่อที่จะมามอบตัวนะครับกับทางโรงเรียนครับ ส่วนค่าใช้จ่ายนะครับในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่า ค่าเทอมของเราหรือว่าค่าใช้จ่ายของเราเนี่ยนะครับแพงหรือไม่นะครับ ไม่แพงอย่างที่คิดครับ ระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่หนึ่งครับชำระนะครับค่าใช้จ่ายของนักเรียนนะครับจำนวน สองพันสามร้อย บาทนะครับต่อปีการศึกษาครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อปีการศึกษานะครับ เราจ่ายเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น และเราก็ได้ เรียนไปเลยนะครับ ยาวๆไปเลยครับ หนึ่งปีการศึกษา และส่วนนะครับระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่สองนะครับ ก็จะลดลงมาเหลือเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อปีการศึกษาครับส่วนมัธยมศึกษาชั้นปีที่สามนะครับ ก็จำนวน สอง พันหนึ่งร้อย บาท ทีนี้บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าม หนึ่ง ม สอง ม สาม ทำไมค่าใช้จ่ายของนักเรียนเนี่ยไม่เท่ากันนะครับและเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่ามีค่าอะไรบ้างเนาะส่วนระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่สี่นะครับก็ชำระค่าใช้จ่ายนะครับ สองพันสามร้อย บาทต่อปีการศึกษาเหมือนกันครับระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ห้าก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทและระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่หก สองพันหนึ่งร้อย บาทครับเราไปดูกันเลยนะครับว่าค่าใช้จ่ายของนักเรียนนะครับใน สองพันสามร้อย บาทเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างอันดับแรกเลยครับก็จะต้องมีนะครับค่าประกันอุบัติเหตุนักเรียนครับ สอง ค่าตรวจสุขภาพประจำปี สาม ค่าสมุดคู่มือผู้ปกครองนักเรียนค่าบัตรประจำตัวนักเรียนพร้อมรูปถ่าย ค่ากระเป๋านักเรียนและก็กระเป๋าเสริมนะครับค่าชุดพละหนึ่งชุดค่าบำรุงสมาคมผู้ปกครองนะครับเจ็ดรายการ สองพันสามร้อย บาทต่อหนึ่งปีการศึกษานะครับส่วนมาเรียนที่โรงเรียนนครระยองวิทยาคมแล้วนะครับมีกิจกรรมอะไรบ้างมีกิจกรรมเสริมทักษะความรู้อะไรบ้างไปดูกันเลยครับผลงานที่ผ่านมานะครับของโรงเรียนเรานะครับในช่วงนี้นะครับทุกคนก็ทราบดีกันอยู่แล้วเนาะว่ามันเป็นอยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิดนะครับแต่โรงเรียนของเรานะครับไม่ได้นิ่งนอนใจครับมีกิจกรรมนะครับเราก็ได้มีการส่งนักเรียนนะครับเข้าร่วมการแข่งขันเข้าร่วมการประกวดต่างๆครับอาทิเช่นทางด้านกีฬาครับทางด้านกีฬาของเรานะครับก็มีกีฬานะครับที่มีความโดดเด่นนะครับหลายอย่างเลยทีเดียวยกตัวอย่างเช่นกีฬาคาราเต้โดครับซึ่งนะครับนักเรียนของเรานะครับได้รับนะครับรางวัลนะครับระดับนานาชาติเลยทีเดียวครับ กีฬาฟุตซอลนะครับเราก็ได้ไปชิงแชมป์นะครับ ระดับประเทศนะครับและก็กีฬาวอลเลย์บอลนะครับเราก็ได้มีการเข้าไปแข่งขันนะครับตามหน่วยงานต่างๆนะครับที่จัดขึ้นครับ และที่สำคัญเลยนะครับเป็นที่ภาคภูมิใจนะครับของโรงเรียนนครระยองวิทยาคมวัดโขดใต้ครับ ทุนการศึกษาครับของรัชกาลที่สิบครับซึ่งนะครับนางสาวนันทพัฒน์เสริมวิทูลนะครับก็เป็นตัวแทนนะครับได้รับทุนนะครับในครั้งนี้นักเรียนคนนี้นะครับเป็นนักกีฬาเหมือนกันนะครับเป็นนักกีฬาปิงปองนะครับแล้วก็ได้รับทุนตรงนี้นักเรียนจะได้รับทุนการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่จนไปจบระดับชั้นปริญญาตรีเลยครับอีกหนึ่งอันครับนาย ธนวัฒน์สำรวมจิตนะครับได้รับคัดเลือกนะครับให้เป็นเยาวชนดีเด่นนะครับเพื่อที่จะมีการเข้าคารวะนะครับนายกรัฐมนตรีนะครับในวันเด็กที่ผ่านมานะครับก็ได้รับนะครับได้รับคัดเลือกนะครับเป็นตัวแทนนะครับของจังหวัดระยองครับที่สำคัญเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นทางด้านกีฬาทางด้าน ทักษะอื่นๆนะครับมีทางด้านนาฏศิลป์ครับนาฏศิลป์นะครับเราของเรานะครับก็จะมีชมรม To be number one นะครับซึ่งนะครับเราก็ได้มีการส่งนักเรียนนะครับเข้าร่วมการแข่งขันนะครับระดับภาคกลางและภาคตะวันออกนะครับในโครงการ To be number one and Dancercise นะครับที่จังหวัดชลบุรีที่ผ่านมานะครับประมาณเดือนธันวาที่ผ่านมาและเรานะครับก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสามนะครับมาและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับเราก็ได้มีการไปโชว์นะครับที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับก็เป็นการรักษาระดับมาตรฐานเหรียญทองและเรานะครับได้รับนะครับได้รักษาระดับในเหรียญทองได้ยังอยู่เลยนะครับส่วนกิจกรรมอื่นๆนะครับกิจกรรมอื่นๆเนี่ยนะครับก็มีกิจกรรมอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับนอกจากการเรียนแล้วกีฬาแล้วนะครับเรานะครับก็ยังมีการแข่งขันนะครับทางด้าน e-sport นะครับซึ่งนะครับการจัดการแข่งขันทางด้าน e-sport นะครับเรานะครับไม่ได้ให้นักเรียนนะครับมีการแข่งขันเพียงอย่างเดียวเรามีการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนด้วยเหมือนกันครับทุนนะครับการศึกษานะครับของ e-sport เนี่ยมากถึง สองหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับก็อันนี้เป็นเพียงแค่กิจกรรมนะครับเพียงแค่คร่าวๆนะครับในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนาะก่อนหน้านั้นนะครับก็จะมีกิจกรรมที่น่าภาคภูมิใจหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับโครงงานนะครับโครงงานของวิชาสังคมศึกษานะครับในการแข่งขันระดับประเทศนะครับเราก็ได้รับรางวัลที่หนึ่งมานะครับและที่ครับสดๆร้อนๆเลยนะครับเราก็ได้รับรางวัลนะครับที่เจดีย์กลางน้ำนะครับซึ่งเป็นการตัดต่อวิดีโอนะครับซึ่งตรงนี้นะครับโรงเรียนก็มีการสนับสนุนด้วยเหมือนกันครับเรามาย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งครับการรับสมัครเข้านะครับระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่หนึ่งและระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่สี่นะครับใน รอบกรณีพิเศษนะครับหรือรอบโควต้านะครับจะรับในวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับเหมือนกันครับม หนึ่ง และม สี่ เหมือนกันนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ส่วนนะครับนักเรียนท่านใดนะครับหรือนักเรียนคนใดนะครับที่พลาดนะครับว่าเราเนี่ยกำลังไปคิดอยู่ถ้าเกิดสนใจเนี่ยสามารถที่จะไปติดต่อกับคุณครูนะครับคุณครูที่ดูแลคุณครูป หก หรือคุณครูแนะแนวนะครับได้เลยนะส่วนการสอบคัดเลือกนะครับในกรณีพิเศษนะครับจะมีการใช้เกรดเฉลี่ยนะครับ สองจุดห้าศูนย์ ขึ้นไปและมีการสอบคัดเลือกด้วยเหมือนกันนะครับในวันที่ ยี่สิบหก นะครับวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์การสอบเพื่อยืนยันสิทธิ์นะครับแล้วก็ประกาศผลในวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมประกาศผลก่อนและไปสอบนะครับเราประกาศผลไปนะครับเพื่อให้นักเรียนทราบว่านักเรียนเนี่ยติดนะแล้วก็วันที่ ยี่สิบหก นะครับนักเรียนก็มาสอบนะครับแล้วก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด นักเรียนมามอบตัวนะครับ ส่วนในรอบกรณีทั่วไปนะครับ บางคนเนี่ยไม่ทันนะครับในรอบของโควต้านะครับ บางคนนะครับมีความสามารถแต่เกรดเฉลี่ยไม่ถึงนะครับ ไม่เป็นไรครับ โอกาสตรงนี้มาถึงแล้วนะครับ ก็ในรอบทั่วไปนะครับ ก็รับสมัครในวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบสาม นะครับ วันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมนะครับ สอบคัดเลือกวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมแต่นะครับในการสอบคัดเลือกในครั้งนี้นะครับ ก็ตอนเช้าจะเป็นการสอบนะครับในวิชาทั่วไปนะครับ และในช่วงบ่ายนะครับ นักเรียนที่สมัครรอบทั่วไปมีความสามารถพิเศษ นักเรียนจะต้องสอบสัมภาษณ์ต่อนะครับในช่วงบ่ายนะครับ ส่วนนักเรียนที่ไม่ได้ใช้ความสามารถนะครับ นักเรียนก็สามารถเดินทางกลับบ้านได้เลยนะครับ ประกาศผลในวันที่ สามสิบ มีนา แล้วก็มอบตัวในวันที่ สอง เมษายนนะครับ ส่วนระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่สี่นะครับ ก็รับสมัครนะครับในวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมนะครับ แล้วก็สอบคัดเลือกในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ประกาศผลในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม และมีการมอบตัวและรายงานตัวในวันที่ สาม เมษายนครับ ข้อมูลการติดต่อของโรงเรียนของเรานะครับ สามารถติดต่อนะครับได้หลายช่องทางเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจของโรงเรียนนะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ โรงเรียนนครระยองวิทยาคมวัดโขดใต้ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น อาร์ ดับเบิลยู เอส ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ หรือสายตรงนะครับ ศูนย์ สาม แปด หก หนึ่ง สอง เก้า แปด เจ็ด ครับ
ช่องทางการติดต่อโรงเรียนทางใหม่นะครับ ก็จะเป็น ไลน์ at Official นะครับ เอ็น อาร์ ดับเบิลยู Official นั่นเองนะครับ ซึ่งในช่องทางนี้นะครับ เราจะสามารถติดต่อโรงเรียนเช็คเกรดนะครับ ตรวจสอบผลการเรียน รวมถึงแผนการเรียนแล้วก็สมัครเรียนนะครับ ใน ไลน์ Official นั่นเองนะครับ โดยที่การเข้าใช้งานนะครับ จะมีทั้งหมด สอง วิธี วิธีที่หนึ่งครับ ก็คือ ไลน์ แอด นะครับ พิมพ์ แอด ลงไปเวลา แอด เพื่อนนะครับ พิมพ์แค่ เอ็น อาร์ ดับเบิลยู เอส นะครับ อย่าลืม แอด ด้านหน้านะครับผม เสร็จปุ๊บนะครับ เรากด Enter ขึ้นมาเลยนะครับ เราก็จะเห็นแล้วครับว่าโอเค เราสามารถเข้ามาใน ไลน์ at Official ได้แล้วนะครับ วิธีที่สองก็คือการสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านหน้าจอตรงนี้ได้เลยครับผม โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะพบหน้าจอที่มีเมนูต่างๆนะครับ ให้ผู้ปกครองนักเรียนนะครับ สามารถเข้าไปตรวจสอบผลการเรียน รวมถึงนะครับ ติดต่อแอดมินผู้ดูแลระบบของโรงเรียน เพื่อทำการแก้ไขอีเมลของโรงเรียนนะครับ ได้ตลอดเวลานะครับ โอเคครับ
และนี่แหละครับเป็นแผนการเรียนนะครับ หรือแนะนำนะครับในเรื่องเกี่ยวกับสถานที่นะครับ แนะนำกิจกรรม แนะนำแผนการเรียนนะครับ ของโรงเรียนนครระยองวิทยาคมวัดโขดใต้นะครับ นักเรียนคนใดหรือผู้ปกครองท่านใดนะครับ มีความสนใจนะครับ แต่ยังไม่เข้าใจบางส่วนนะครับ ก็สามารถที่จะมีการ inbox หรือว่าจะมีการสอบถามกับคุณครูนะครับได้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ทางคุณครูนะครับ คุณครูแนะแนวนะครับ ผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนครับ หวังว่านะครับเราจะได้มาเจอกันในรั้วชมพูขาวครับ สวัสดีครับ